สนับสนุนโดยใช้ง่ายใช้ดี ต้องเขียวขจีตัวท็อป นวัตกรรมขั้นท็อป ที่นี่ที่เดียว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมบาสทัชกร หงวิไลคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงพันธุ์มะม่วงพันธุ์หนึ่งครับกับมะม่วงแก้วขมิ้นครับหลายๆคนอาจจะคุ้นเคย หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ลองรับประทานดูนะครับแต่ตอนนี้ครับเขาบอกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ด้วยนะครับซึ่งถือว่าทนแล้งได้ดี และตอนนี้ตลาดต่างประเทศก็มีความต้องการพันธุ์นี้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับเปิดเผยจากคุณสาธิตพสุดวิทยากุลครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อุบลชินวังนะครับพร้อมคณะนักศึกษาจากภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรศาสตร์จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเข้ามาติดตามแล้วก็เก็บผลผลิตมะม่วงแก้วขมิ้นจากไร่บริพัตรครับเพื่อนำไปเปรียบเทียบคุณภาพด้านผลผลิตและก็โภชนาการระหว่างการปลูกในประเทศไทยกับจากฝั่งประเทศกัมพูชานะครับซึ่งเป็นเจ้าของสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับทางด้านของคุณสาธิตพระสุดวิทยากุลอาจารย์ภาควิชาพืชสวนก็ได้ระบุว่าทางภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนั้นได้มองเห็นถึงอนาคตของมะม่วงแก้วขมิ้นที่จะถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่สร้างรายได้ให้เกษตรกรมีพื้นฐานความนิยมของผู้บริโภคอยู่แล้วด้วยนะครับรวมถึงความต้องการทางตลาดและก็โรงงานอุตสาหกรรมนั้นมีสูงมากยิ่งขึ้นโดยทางประเทศกัมพูชาก็มีการส่งออกมะม่วงสายพันธุ์นี้ปีละหลายหมื่นตันครับมะม่วงแก้วขมิ้นที่ปลูกในประเทศไทยสามารถเก็บตัวอย่างได้จากไร่บริพัตรส่วนในด้านผลผลิตนะครับก็จะให้ผลผลิตที่ดีกว่าทางประเทศกัมพูชาก็ถือว่าเป็นความสามารถของเกษตรกรโดยขนาดผลของมะม่วงแก้วขมิ้นนั้นใกล้เคียงกับประมาณผลละ 300-400 กรัมนะครับหรือประมาณ 2-3 ผลต่อ 1 กิโลกรัมนั่นแหละก็ถือว่าลูกใหญ่พอสมควรนะครับที่เป็นขนาดตลาดต้องการนี่ก็อยู่ 1 ต้นผลผลิตอยู่ที่ประมาณ 50-60 กิโลกรัมนะครับอีกทั้งยังมีลักษณะของก้นดำก้นกลวงเป็นรูอีกด้วยนะครับขณะที่การเก็บตัวอย่างจากไร่บริพัตรไปครั้งนี้ก็จะนำไปต่อยอดในการทำงานวิจัยของนักศึกษาและก็คณะอาจารย์เองนะครับทั้งการบ่มมะม่วงเปรียบเทียบกับสายพันธุ์อื่นๆในไทยการหั่นชิ้นเพื่อเก็บรักษารวมถึงคุณค่าทางโภชนาการนะครับโดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระที่มีสูงกว่ามะม่วงสายพันธุ์อื่นๆด้วยนอกจากนี้นะครับความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นยังทำให้ผลผลิตดกมากกว่าปีที่แล้วถือว่าเป็นพืชทนแล้งก็ว่าได้นะครับส่วนปัญหาด้านเชื้อราหรือโรคในมะม่วงก็ไม่ค่อยมีนะครับปลูกแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับนี่คือโอกาสทองของเกษตรกรไทยที่ฉันมาปลูกมะม่วงพันธุ์นี้นะครับกับมะม่วงแก้วขมิ้นเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของบ้านเราให้ขยับไกลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่จะเป็นอีกหนึ่งวิธีดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับวันนี้ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงต้องลาไปแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยใช้ง่ายใช้ดี ต้องเขียวขจีตัวท็อป นวัตกรรมขั้นท็อป ที่นี่ที่เดียว